โอเคนะ ยินดีต้อนรับสู่ Faithcraft Channel นะ part นี้ก็มาเล่นเซิร์ฟ RPG กันนะฮะ ก็จะเป็นแนวประจนภัยนะฮะ Open World นั่นเองครับผมนะฮะไม่ต้องชักช้าตอนนี้ไปเล่นกันได้เลยนะ IP ใต้ description ครับผมนะครับก็นะได้เล่นกับเพื่อนๆนะฮะออนไลน์กันนะฮะอันนี้ก็ Minecraft เนี่ยเนาะไปโหลดได้นั้นใน SKV นะฮะโอเคนะฮะก็หลังจากที่ตอนนั้นเล่นไม่ได้เพราะ Cast Report นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะเออนะฮะอ้าวหมูหายอ๋อนี่นะฮะเออสบายละค่าแบบนี้แหละเออนั่นแหละนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราหารก่อนเดี๋ยวหมูเอ้าหมูหายหมายหูเอ้ยไม่ใช่เออหายไปไหนเนี่ยคุณหมูเอ้ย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 อ้าวช่างเถอะนะครับโอเคหมูแล้วเฮ้ยหมูสิบเอ็ดหมูในละมิสิละหมูหมูไอวอนหมูฉันชอบกินหมูเอาหมูมาโอเคนะครับอันนี้ก็อาจจะอัดเป็นซีรีส์เลยนะไม่ใช่ซีรีส์หรอกก็คืออัดยาวเลยอะนะฮะอัดเป็นตอนๆเลยนะสำหรับอันนี้นะฮะก็นะฮะใครเจอก็นะฮะโอเคผมก็เล่นเซิร์ฟนี้อยู่บ้างนิดนึงนะนิดเดียวนะครับช่วงนี้ก็ไม้ครับก็มีนิดหน่อยนะฮะก็มีเปลี่ยนเกมบ้างแล้วอย่าง Unturned นะฮะเกมเศรษฐีแล้วก็อะไรนะเกมหนึ่งลืมชื่อช่างมันนะฮะ Terraria นะฮะเออใช่ใช่นะฮะแต่ Terraria นี้ขอปิดไว้นะไม่ขออัดนะฮะรู้สึกว่ามันจะติดปัญหานิดนึงนะก็ขอไม่อัดแล้วกันนะเพราะเวลาอัดกับ Terraria ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมันชอบกระตุกอะไรยังไงไม่รู้นะมันอัดไม่ได้อ่ะเกมเศรษฐีด้วยนะฮะก็จะไม่ขออัดเกมเศรษฐีกับTerraria แล้วกันนะแต่ Unturned นี่ค่อยว่ากันเนาะไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้อัดวันไหนนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้คิงก็เพื่อนผมนะฮะโอเคบอกเข้าไปนะฮะนะครับอันนี้ก็เพื่อนผมเองเนาะนะก็ follow มานะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามผมนะฮะหรือ subscribe ผมนะฮะโอเคอันนี้ก็เพื่อนผมนะ skin ก็น่ารักดีนะฮะโอเคเราไปดีกว่าครับโอเคมาตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จแล้วนะก็คือเขาให้ค่าหมู10ตัวนะฮะแล้วก็ให้เนื้อหมู10อันนะครับแล้วเราก็จะได้นี่มาตั๋วแลก item เริ่มต้นนะฮะโอเคมาเอาเลยแล้วกันนะฮะเอาหมวกก่อนหนึ่งเสื้อกางเกงรู้สึกมันจะให้มาครบเซตเลยวะเนี่ยอ่ะครับ แล้วก็ต้องมาคิดกันเอาเองนะว่าเราจะเล่นสายใดดีนะฮะ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอันฮะ แลกอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยว แลกเป็นอะไรอ่ะ ทิ้งมะเนี่ย ทิ้งแล้วกันอะไม่ใช้นะฮะ ใส่ก่อนนะฮะ เอาใช้เป็นอะไรดีอะ มีคาถากับธนู ถ้าธนูนี้เราคงไม่ได้ใช้เนาะ เก็บไปก่อน นะครับ โอเค มา เราก็มาต่อเลยดีกว่านะฮะ ตัวต่อไปที่เราต้องฆ่านั่นเองนะฮะ โอเคครับ ไปครับ ตอนนี้จังหวะนี้ไปเลยฮะ โอเคครับผมนะปออันนี้คน follow หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เอ้ยเดี๋ยวเหมือนเราพลาดอะไรปะ เออ นะลืมไปครับ มันจะมีภารกิจหนึ่งนะฮะ ให้ฆ่าหมูทั้งหมด 25 ตัวอย่างนี้นะฮะ หลังจากที่ทำภารกิจเริ่มต้นเสร็จนะฮะ เรียบร้อยครับผม มาครับ ไปฆ่าหมูนะครับ quest แห่งการเริ่มต้นนะฮะ ถนนแห่งการเริ่มต้นชีวิตนะฮะ โอเคครับ 15 ตัวนะฮะ จัดไปครับ หมูหมูอยู่แล้วของแบบนี้สบายครับผม ชิลมากนะฮะ มีของเทพก็สบายเลยโอเคครับมา kill it นะฮะ โอเค die I want to kill you I want if tell me I want to kill you ฉันมีบางอย่างจะบอกเธอ ฉันจะฆ่าหรือไม่ใช่ no ทำไมมันทำเออ นั่นแหละนะฮะ เก็บเนื้อหมูนะฮะ หมูอร่อย เฮ้ย เดี๋ยวครบยังเนี่ย เดี๋ยว ครบยังครัช อ่ะ อีกไม่กี่ตัว เอาฆ่าวัวด้วย อ่ะ อ๋อ แถมฆ่าไปเลย โอเคครับฆ่าไปเนื้อหมูแบบนี้อร่อยครับ ชอบ อุ้ย ไม่ใช่ละ หมูสามชั้นเลยวะ เอาหมูสวรรค์หรือสามชั้นดี ทุย ไม่ใช่ละนะโอเค นี่มาแอบอะไรตรงนี้คลัช โอเค เอานักเดินทางก็เอาคุย เอาอะไรนะ อ๋อ เป็นการใช้ skill นั่นเองนะฮะ ถึงเจ้าจะเพิ่งเริ่มต้นแต่เจ้าทำมันได้นะฮะ โอเคไป นะครับ ถ้าเกิดพลาด quest ไหนนะก็ฝากเตือนหน่อยแล้วกันนะฮะ บาง quest เราขอไม่ทำเนาะเพราะมันยากเกินบางอันนะ อย่าง quest เนี้ยนะฮะ มันให้เก็บ 64 เป็นหนังอะ ถึงยากมากนะฮะ ขอทำภารกิจคนบ้า เดี๋ยวบ้า ช่างมันนะฮะ โอเคนะไม่ต้องไปสนใจเนาะ นะทำภารกิจกับคนบ้ากำหรือช่างเถอะนะฮะ โอเคไป เราก็ฆ่าไก่ไปก่อนนะฮะ จังหวะนี้ครับผม ไก่ ไก่ไม้ครับไก่ ไก่ไม้ถูกๆแถมกระดูกกับไม้เสียบไก่เย่เย่ นะครับ โอเคไป นอชนะฮะ เดี๋ยวขอทำภารกิจนี้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยมาเคลียร์ภารกิจอื่นกันนะ What the fuck and what the fuck and gentleman ไม่ใช่ฮะทุย คนละเรื่องแหละนะฮะ เอ้ย เกือบ ไก่ของตา เอ้าตาเพื่อนผมมะเนี่ย ไม่ใช่นะ ตานะฮะ การเล่นมุกเพื่อนสักหน่อยนะ แต่ว่าดัน ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียว เออนะฮะ แต่บางคนก็อยู่นะ ตะนะฮะไก่ของตะ โอ้กำ โอเค What the fuck gentleman ตืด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  โอ้ย เรื่องมากจัง โอเค What the fuck and gentleman ตืด พอเหอะเหอะนะฮะ มุกนี้คนก็เบื่อแล้วนะฮะ โอสปากำนัสไตล์ แล้วก็กระโดด กระโดด ไก่ ไก่ไหมครับ ไก่ของตะ นั่นแหละ เหลืออีกเท่าไหร่ละ พิมพ์ผิดปะโทนะครับ อ่ะ นะฮะ อีก7ครับ ก็มาเล่นกันได้นะเซิร์ฟนี้นะ มาเข้าปาร์ตี้กันได้นะ อันนี้เล่นกับเพื่อนนะฮะ นะ เป็นเซิร์ฟของไทยนะฮะ Hypixel อาจจะสนุกกว่านะฮะ แต่อันนี้มันของไทยนะ ซึ่งก็แบบได้เจอเพื่อนคนอื่นมากมายมากกว่านะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยว นะ โอเคนะ ก็ ไม่มีอะไรเมื่อกี้นะ โอเค เฮ้ย ฮะ What อะไรเนี่ย ช่างเหอะนะฮะ บั๊กปะเนี่ย เดี๋ยวช่างเหอะนะฮะ เดี๋ยวหาไก่ก่อนนะฮะ ไก่หายไปไหนหมดละครับ ตึ๊บ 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 เจอไก่แล้ว ไก่เริ่มต้น ไก่ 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 ไก่ของตะ แบงค์พัน เจอไก่ของตะก่อนแล้วนะ เอาภารกิจเสร็จหรือยังเอ่ย 10 11อยู่เลย โอเค ไก่ของตานะอันนี้ ตอนนี้พี่สาวผมก็มาแล้วนะ เดี๋ยวขอถาม ไหนขอเสียงพี่สาวหน่อยครับ อ๋อ พี่สาวอายครับ อาย สวัสดี โอเคนะ ก็มาพูดแค่สวัสดีอย่างเดียวโอ้ย นะครับ โอเคนะ เอ้ย นะ โอเค อ๋อครับ โอเค นะครับ เอ้ย อย่าลบคลิปเด็ดขาด พี่สาวผมไม่อายครับ ไม่อายครับ ไม่อาย พี่สาวผมไปแล้ว นะ โอเคนะมา โอ้นะผมก็เล่นแทบตายเนี่ยอัดมาตั้งนานโอ้มันลบแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่เกี่ยวจะลงรู้แหละ อันนี้คือคุยพี่สาวนะ เดี๋ยวฆ่าไก่ของต้าก่อน นะผมเป็นคนชอบฆ่าไก่ครับไก่อร่อยครับกินไก่แล้วมีวิตามินซีเอ้ยไม่ใช่ กินไก่แล้วมัน <laughs> ไก่มีวิตามินซี <laughs> โอเค ไก่สมัยนี้มีวิตามินซีนะอร่อยเลย เดี๋ยวอะไรใครต่อย กินไก่เยอะๆนะฮะจะได้มีภูมิต้านทานอิสระนะ ใช่ปะเนี่ยไม่เอ้ย โอ้โหแย่แย่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกินขออัดก่อนเรียบร้อยนะไปคุยกับคนบ้านะ <laughs> คุยกับคนบ้า เดี๋ยว checkpoint ก่อนครับผมนะง่ายๆครับการ checkpoint ก็พิมพ์ว่า checkpoint นะฮะจบแค่นั้นเองนะ ไม่ยากนะเพียงแค่คุณพิมพ์ว่าเช็คแล้วก็ point นะ checkpoint นะรับรองอร่อยครับ อร่อยครับ เกี่ยวอะไรอ่ะไม่รู้นะฮะมุกอะไรผมยังไม่รู้เลยว่าผมกำลังเล่นมุกอะไรอยู่นะฮะเอาช่างเถอะนะฮะไป ได้ข่าวว่าน็อตอยากกินไก่ อยากกินหมูอยากกินปลาไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราทำ quest ของกาดแล้วกันนะฮะกะ เอาเดี๋ยว งั้น คลิปนี้ก็เดี๋ยวเสร็จ part คนบ้าก็โอเคฮะ อ้าวก็โอเคนะฮะ เตรียมพบกับMinecraft RPG Faithcraft Channel นะใน part ที่2กันนะฮะ รอไปเลยนะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับผมนะครับก็เอาไว้เจอกันชาติหน้าเอ้ยไม่ใช่นะเจอกันวันพรุ่งนี้ ดิ ไม่รู้นะฮะ ยังไม่รู้ทีว่าวันไหนนะฮะที่แน่ๆนะฮะ ไก่มีวิตามินซีนะโอเคก็นะอยู่กับมิสเตอร์ไก่นะฮะโอเคนะฮะก็จำไว้นะฮะกินไก่มีวิตามินซีนะโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะกับไก่ตะนะฮะของเรานั่นเองนะฮะนะครับโอเคนะบ๊ายบายค่ะ